ในส่วนของเรื่องสุดท้ายของการวัดของเราก็คือเป็นเรื่องของการวัดเวลานะคะ ในเรื่องของการวัดเวลา หัวข้อใหญ่ๆเราก็จะเรียนพวกปีอธิกสุรทินแล้วก็ การนับว่าสมมติว่า เราเดินทางช่วง เป็นเวลาเท่านี้ชั่วโมงเราจะถึงที่หมายเวลาใดวันใด ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ก่อนอื่นเลย จะมาดูในส่วนของหน่วยการวัดเวลานะคะ น้องๆก็อาจจะรู้ อยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นเบสิกที่น้องๆควรรู้ อย่าง1ปีปกติเนี่ยจะมี365วัน แต่ถ้าเป็น ปี อธิก สุรทินเขาเรียกปีอธิกสุรทินนะคะ ก็จะมี366วัน อีก1วันก็คือเป็นวันที่29กุมภาพันธ์นั่นเองของปีนั้นๆก็คือเป็นปีอธิกสุรทินนะมันจะมีปีแบบปกติแล้วก็ปีอธิกสุรทินซึ่งจำนวนวันก็จะไม่เท่ากัน แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าจะต้องคำนวณนะให้น้องคำนวณเป็น ปีปกติยกเว้นเขาบอกมาว่าให้คำนวณเป็นปีอธิกสุรทินก็คือมี365วันอันนั้นน้องค่อย คำนวณแบบ366วันนะ แล้วก็1วันมี24ชั่วโมง1ชั่วโมงมี60นาทีแล้วก็1นาทีมี60วินาทีนั่นเอง คราวนี้เราก็จะมา ลองฟัง เรื่องราวนะจ๊ะ ในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะนับ1วันมาจากการที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกก็จะ นับเป็น1วันจนเขามีวิวัฒนาการใช่ไหมว่าเราจะนับ ว่า1ปีเนี่ยมันมี365วัน1ปีก็คือเป็น1ปีทางสุริยคตินับจากดวงอาทิตย์นะสุริยะก็คือดวงอาทิตย์ ปีทางสุริยคติก็คือเป็นปีที่ โลก โคจร รอบ ดวงอาทิตย์ ครบ1รอบพอดี เราก็จะเรียกว่าเป็น1ปีทางสุริยคติ คราวนี้ สมัยก่อนเขาก็นับว่ามันมี 365 วัน ซึ่งเราเรียกระบบที่ให้1ปีมี 365 วันเป็นระบบปฏิทินจูเลียนนั่นเอง แต่พอเขานับเป็น 365 วัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ 365 วันนะ 1 ปีเนี่ย มันจะเป็น 365 วันเล็กน้อย ซึ่งพอเขาใช้ไปครบทุกๆ 400 ปี ทุกๆ 400 ปี ก็จะมีเศษวันเกิน 3 วัน อ้าว อย่างนี้ก็แสดงว่า 1 ปีไม่ได้มีแค่ 365 วันใช่ไหม จนเขาสามารถคำนวณและปรับรูปแบบใหม่ได้ จึงให้ว่า 1 ปีเนี่ย มีประมาณ 365.2425 วัน อันนี้คือเราจะเรียกเป็นระบบปฏิทินเกรกอเรียนนะคะ พอจุด2425 วัน อ้าว เศษที่เหลือของอันเนี้ยเราจะนับเป็นวันยังไง เขาก็เลยมาตกลงกันว่าให้ 1 ปีมีเท่ากับ 365 วัน แล้วก็อันเนี้ยจะมี 3 ปี แล้วอีก 1 ปีก็จะมี 366 วัน อันนี้ก็คือ 1 ปี ทั้งหมดก็คือจะเป็นครบทุก 4 ปีนั่นเอง ซึ่งปีที่เรามี 366 วัน เคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นปีอธิกสุรทินใช่ปะ แล้วคราวนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าปีไหนเป็นปีปกติแล้วปีไหนเป็นปีอธิกสุรทิน เขาก็จะมีวิธีการคำนวณ แต่ก่อนอื่นปีที่มี 366 วันบอกไปแล้วว่าอีก1วันที่เกินมาเราจะไปใส่ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะ อย่างปีนี้เป็นปี 2016 เราก็ เป็นปีอธิกสุรทินเหมือนกันใช่ปะ หลักการในการดูปีอธิกสุรทิน คืออะไร เราจะใช้ปีพศ ไม่ใช่ปีพศ ปีคริสตศักราชก็คือปีคศนะ ในการคิด แต่โน้ตไว้ถ้าจะเปลี่ยนจากคศ ไปเป็นพศ พุทธศักราชเนี่ย เราจะต้องบวกด้วย 543 ปีใช่ไหม แต่ถ้าเป็นปีพศ เปลี่ยนไปเป็นปีคศ เราจะลบด้วย 543 ปีนั่นเอง ก็คร่าวๆ คราวนี้ เราก็จะมาดูกันว่า ถ้าจะคำนวณว่าปีไหนเป็นปีอธิกสุรทินต้องใช้หลักอะไรในการคำนวณ ข้อแรกเลย ถ้า ปีคศ คริสตศักราชใด หารด้วย 4 ไม่ลงตัว ก็จะไม่ใช่ ปีอธิกสุรทิน เช็คข้อแรก ถ้า 4 หารไม่ลงตัว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ปีอธิกสุรทินละ ข้อที่ 2 ถ้าปีคศใด หารด้วย 4 ลงตัว และหารด้วย 100 ลงตัว แต่หารด้วย 400 ไม่ลงตัว ปีนั้นก็จะไม่เป็น ปีอธิกสุรทิน คือหารด้วย 4 ลงตัว หารด้วย 100 ลงตัว แต่หารด้วย 400 ไม่ลงตัว ก็จะไม่ใช่ปีอธิกสุรทินนั่นเอง ถ้าปีคศใด หารด้วย 4 ลงตัว แต่หารด้วย100ไม่ลงตัว ปีนั้นก็จะเป็น ปีอธิกสุรทิน ก็คือหาร4ลงตัวแต่หาร100ไม่ลงตัว ก็จะไม่ใช่ปีอธิกสุรทิน ส่วนข้อที่4ปีคศใด หารด้วย4ลงตัว และ หารด้วย400ลงตัวเหมือนกัน ก็จะเป็น ปี อธิกสุรทิน ก็คือ ถ้า หารด้วย4ไม่ลงตัวก็ไม่ใช่ปีอธิกสุรทินถ้าหาร4ลงตัวหาร100ลงตัวแต่หารด้วย400ไม่ลงตัวก็จะไม่ใช่ปีอธิกสุรทิน ส่วน หารด้วย4ลงตัวแต่หารด้วย100ไม่ลงตัว ก็จะเป็นปีอธิกสุรทิน ส่วนถ้าหารด้วย4ลงตัวหารด้วย400ลงตัวเหมือนกันก็จะเป็นปีอธิกสุรทินนั่นเอง งงไหม คือหลักๆมี3เลขเห็นปะ คือมี4มี100มี400อันนี้4 100 4 400ข้อแรก4ไม่ลงตัวไม่เป็น4ลงตัว100ลงตัว400ไม่ลงตัวก็ไม่เป็น ส่วนข้อ3คือ4ลงตัว100ไม่ลงตัวอันนี้เป็น อันนี้4ลงตัว400ลงตัวอันนี้ก็เป็น นะ ก็น้องๆสามารถ กด pause นะแล้วก็จดอันนี้ลงไปเอง ก่อนก็ได้ ถ้าจดไม่ทันนะ ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าปีต่อไปนี้เป็นปีอธิกสุรทินหรือเปล่า โดยข้อแรก 1948 น้องๆจะเห็นว่า แน่ๆว่า 400 หารไม่ลงตัว 100 หารไม่ลงตัว 1948 คศ 1948 สามารถหาร 4 ลงตัวไหม น้องก็ลองเอา 1948 หารด้วย 4 ก็จะได้คำตอบเป็น 487 นั่นเอง ก็คือหารลงตัว แสดงว่าเป็นหรือเปล่า เป็นถูกปะ ก็คือเป็น ปี อธิกสุรทิน เพราะอะไร ตรงกับคุณสมบัติข้อ 3 ก็คือหาร 4 ลงตัว แต่หาร 100 ไม่ลงตัว ก็เป็นปีอธิกสุรทิน นะ ส่วน 1996 หาร 4 อันนี้หารลงตัวหรือเปล่า ก็ลองคิดเลขดู ก็จะได้ว่าอันนี้ก็หารลงตัวเหมือนกัน ได้คำตอบเป็น 499 ใช่ปะ อันนี้หารลงตัวก็แสดงว่าเป็น ปี อธิกสุรทิน นั่นเอง คือเราไม่ได้สนใจคำตอบนะว่ามันจะตอบเท่าไหร่ แต่เราสนใจว่า มันหาร 4 ลงตัวหรือเปล่า ถ้าหารลงตัวมันก็จะไม่เหลือเศษ พอหารลงตัวเราก็จะได้เป็นปีอธิกสุรทิน ส่วนพศ 2543 ที่เราคิดเป็นพศถูก เราคิดเป็นคศ ถูกปะ แต่ถ้าเขาให้เป็นพศมา เราก็ต้องเปลี่ยนจากพศให้กลายเป็นคศก่อน โดยการที่ จากพศไปเป็นคศเราจะลบด้วย 543 ก็คือเอา 2543 ลบกับ 543 ก็จะได้เป็นคศ 2000 ถูกปะ อันนี้ถ้าหาร 4 ลงตัวปะ ลงตัวก็คือ 500 หาร 100 ลงตัวปะ ลงตัวก็คือ 20 หาร 400 ลงตัวปะ ลงตัวก็คือ 5 ตรงกับคุณสมบัติไหน ตรงกับข้อ 4 ถูกปะก็คือหาร 4 ลงตัวและหารด้วย 400 ลงตัวก็จะเป็นปีอธิกสุรทิน อ้าวถ้าน้องบอกว่าอ้าวมันก็หาร 100 ลงตัวนะ แต่ถ้าน้องไปดูคุณสมบัติข้อ 2 คือ 4 ลงตัว 100 ลงตัว แต่หารด้วย400ลง400 ไม่ลงตัวก็จะไม่เป็น แต่เราหารด้วย 400 ลงตัวก็เลยเป็นนั่นเอง อันนี้ก็ตอบว่าเป็น ปี อธิกสุรทิน อ้าวแล้วปีนี้ล่ะเป็นหรือเปล่า แล้วก็เอา2559ลบ543นั่นก็คือ2016คราวนี้2016หาร4ลงตัวปะ ลงตัวแต่หารด้วย100ลงตัวปะ ไม่ลงตัวใช่ไหม แล้วก็หารด้วย400ไม่ลงตัวเหมือนกันถ้าหารด้วย4ลงตัวอย่างเดียว หารด้วย100ไม่ลง แล้วก็เป็นยังคงเป็นปีอธิกสุรทินอยู่ก็คือ เป็นปี อธิก สุรทินนั่นเอง ถ้าไม่เชื่อน้องๆก็ลองไปเปิดปฏิทินดูนะว่าปีนี้เป็นปีอธิกสุรทินหรือเปล่า เดี๋ยว ให้น้องๆไปพักกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นโจทย์แนวต่อไปกัน
อืม อร่อย